วิสุงรักขณทายะ ติสรณเอนะสหทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
จัดแบ่งได้นะครับเพื่อให้เป็น ถึงนะครับได้กระจายบุญถึงพระสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ได้มาร่วมรับบาตรในวันนี้นะครับทั้งสามวัดนะครับวัดโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นั้นนะครับจะเป็นพื้นที่ในการพระครูโสภณคุณาภรณ์ท่านจะได้เทเทียนหล่อเป็นปฐมฤกษ์ก่อนนำไปถวายขึ้นที่วัดบางน้อยนะครับพระนอนแสนเหรียญอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามน่าจะเป็นช่วงประมาณวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับวันพุธของสัปดาห์หน้ากิจกรรมซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็น วิถีทางเรียบร้อยแล้วจะเรียนเชิญท่านบริเวณพร้อมกันที่บริเวณศาลาคู่นะครับของโครงนะครับจากทางนะครับท่าน นะครับเจ้าของเทศบาลตำบลอัมพวาท่านนายกเทศมนตรีตำบลอัมพวานะครับที่น้ำของโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์แห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญในเวลานี้เลยก็ได้นะครับท่านจะไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะครับและขอให้ทุกท่านไปพร้อมกันนะครับบริเวณศาลาคู่ ขอเรียนเชิญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสและจะได้เป็นส่วนของข้าราชการเจ้าหน้าที่นะครับและประชาชนที่จะสอบถามเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงครามได้นะครับจะได้ไปพร้อมกันบริเวณศาลาคู่นะครับ
ครับท่าน
ท่านผู้ว่าคะวันนี้กิจกรรมเอ่อตักบาตรเนื่องในเทศกาลอะไรคะ
ก็วันนี้เป็นการตักบาตรทางน้ำนะฮะ เดือนนี้เป็นเดือน เฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งก็ การตักบาตรทางน้ำเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งมีมานานแล้วนะครับและหลังจากที่มีสภาวะโควิดเนี่ย ก็มีการห่างหายไปนะครับแล้วก็ วันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะฟื้นฟูกิจกรรมตักบาตรทางน้ำ นะครับแล้วก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในพื้นที่ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับฝากพี่น้องประชาชนครับเชิญชวนมาตักบาตรทางน้ำที่สมุทรสงครามเมืองแม่กลอง ขอบคุณมากครับ
ขอกราบรัตนานิมนต์นะครับผมมาเริ่มครับขอกราบรัตนานิมนต์ครับ และขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับฝ่ายฆราวาสนะครับท่านจะได้หล่อเทียนพรรษาเป็นลำดับทุกท่านนะครับในการร่วมกันนะครับหล่อเทียนพรรษาตามลำดับนะครับไปนะครับการหล่อในวันนี้นะครับเราจะไม่ได้มีช้อนตักนี้นะครับใส่ลงไปในหม้อต้มนะครับและเมื่อระดับของน้ำเทียนถึงระดับที่กำหนดไว้นะครับก็จะไหลลงในส่วนของเบ้าที่เป็นแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจากบริเวณด้านหน้านะครับโต๊ะที่ตั้งพานใส่เทียนนะครับเมื่อท่านหล่อแล้วนะครับท่านก็จะนำเป็นระเบียบอย่างยิ่งเลยครับขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ทำให้ประเพณีในวันนี้นะครับเกิดความเรียบร้อยนะครับด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกๆภาคส่วนนะครับทั้งบ้าน